สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่หน่อยนะคะ พี่เคยคิดว่า เกิดมาทำไม ทำไมชีวิตมันเหนื่อยขนาดนี้ ทำดีแทบตาย ก็โดนเขาว่า ทำบุญก็ยังไม่พ้นทุกข์ เคยมีเงิน ก็หมด เคยมีรัก ก็จาง เคยมีพลัง ก็พังหมด พี่เหมือนติดอยู่ในวังวนของชีวิต ที่วนซ้ำเหมือนหนังเรื่องเดิม เหมือนมีใครหรืออะไรบางอย่างคอยควบคุมอยู่เบื้องหลัง พี่เริ่มสงสัย หรือว่านี่คือเมทริกซ์ของจริง พี่หน่อยจะเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองให้ทุกคนฟังนะคะ คืนนั้นพี่นั่งอยู่ในห้องมืด เสียงในหัวมันดังเหลือเกิน แกไม่มีทางรอดหรอก พี่เกือบจะเชื่อมันแล้วว่าตัวเองไร้ค่า แต่มีบางสิ่งเกิดขึ้นเหมือนเตือนอยู่ในใจ พี่เงียบ นิ่ง แล้ววางมือไว้บนท้อง อยู่ๆใจมัน หยุด โดยไม่ต้องพยายาม ความคิดทั้งหมดดับไปชั่วขณะ แล้วพี่ก็เห็นแสง ไม่ใช่แสงไฟ ไม่ใช่ภาพในหัว แต่มันเป็นแสงจากข้างใน มันอยู่ตรงกลางท้องของพี่เองค่ะ พอหยุดใจนิ่ง ดูมันไปเรื่อยๆ พี่ก็เหมือนหลุดออกจากโลกใบเดิม ทุกอย่างเงียบสนิท แต่ใจมันรู้ เหมือนพี่หลุดออกจากเมทริกซ์ อย่าเพิ่งขำกันนะคะ พี่หมายถึงเมทริกซ์ที่สร้างจากความคิด ฟุ้งซ่าน กลัว วนเวียน ตอนนั้นพี่รู้เลยว่าศัตรูตัวจริงไม่ใช่ใครเลย มันคือความคิดที่ไม่หยุด ความคิดที่ฟุ้งซ่านของเราต่างหาก และทางออกจริงๆก็คือ ใจที่หยุดนิ่งเฉยๆอย่างสบายๆตอนนั้นพี่เห็นภาพ ชีวิตเก่าที่เจ็บปวด ชีวิตในที่ทำงาน ชีวิตในครอบครัว ความลำบากจากการทำมาหากิน มันฉายให้เห็นหมดเลยค่ะ แต่เชื่อไหมว่าพี่ไม่รู้สึกอะไรกับภาพที่เห็นเลย มันนิ่งเฉยๆ จะทุกข์ก็ไม่ทุกข์ จะสุขก็ไม่ใช่ แต่มันนิ่งๆ สบายๆ พี่ดูภาพในกลางท้องอยู่อย่างนั้น ดูเฉยๆ ไม่ใช่หยุดแบบบังคับนะคะ มันเหมือนใจมันรู้ทางกลับบ้านแล้ว ที่นั่น ไม่มีใครสั่งให้ต้องทำอะไร มันรู้สึกมีความสุข มีอิสระอย่างที่สุดค่ะ และเมื่อพี่กลับเข้ามาสู่ชีวิตประจำวัน สิ่งแวดล้อมทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่ใจพี่ไม่เหมือนเดิม เสียงรอบข้างยังดัง คนยังพูดมากเหมือนเดิม แต่พี่หน่อย นิ่ง อยู่ข้างใน ไม่ใช่เพราะฝืน แต่เพราะใจมันอิ่มกับแสงที่เจอ เพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่าเพื่อนกำลังจะตื่นรู้ ตื่นจากเมทริกซ์ของตัวเอง พี่ไม่ได้เก่งกว่าใคร แค่พี่หยุดใจได้ แล้วแสงภายในมันก็พาพี่ทะลุมิติ และรู้ว่าชีวิตจริงมันเริ่มตอนที่ใจหยุดนิ่ง
เราฟังวิธีง่ายๆที่พี่หน่อยได้บอกกับเรานะคะ เริ่มง่ายๆจากเราฟังเพลงอะไรสบายๆหรือฟังเสียงธรรมชาติก็ได้ค่ะ พอใจเราสบายดีแล้วเราก็หลับตาลง แล้วอยู่กับความมืดนั้น รู้ตัวว่าตอนนี้เรากำลังนั่ง หรือนอนอยู่ มองเข้าไปที่กลางท้องของเรา แค่นี้เองค่ะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ